โอเคครับ เมื่อกี้เราทำข้อหนึ่งเสร็จไปแล้ว เดี๋ยวเรามาทำข้อสองต่อ อ่า ข้อสองเนี่ย มันก็จะถามว่า pop x มากกว่า หกสิบสี่ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราก็เปลี่ยน x ให้เป็น z นะครับ แล้วก็มาตีกระดาษทดทางด้านนี้แล้วกันนะครับ สูตรมันก็คือ z เท่ากับ x ลบมิวส่วนซิกมานะครับ ทีนี้เราก็แทนค่าไป x เราก็ติ้งต่างด้วย แทนค่าด้วย หกสิบสี่ ลบมิวก็คือ ห้าสิบ ซิกมาก็คือ แปด นะครับ ก็กดเครื่องคิดเลขไปเลย ชัวร์ดีนะครับ หกสิบสี่ ลบ ห้าสิบ นะครับ เข้ากับ สิบสี่ แล้วก็หาร แปด นะครับ ก็ได้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็จะได้ค่า z ที่มากกว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ <coughs> ทีนี้เราก็วาดรูปซะนะ จะได้ชัวร์ๆตีกระดาษทดทางด้านนี้นะครับ เอาวาดโค้งปกติขึ้นมา หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็จะอยู่ทางด้านขวาของศูนย์ก็ลากขึ้นไป แรงเงาโอ้ทีนี้สูตรมันก็เป็นไง เป็นกรณีมากกว่าทางบวกก็เป็นกรณีสาม
เรื่องราวความน่ากลัว
นะครับ
เขาประสบมา
แล้วเป็นไงครับ พื้นที่นะ พื้นที่ที่แรงเงาเนี่ยมันน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของลูกก็เอา ศูนย์จุดห้า ตั้ง น้อยกว่าครึ่งหนึ่งก็คือลบเปิดตาราง หนึ่งจุดเจ็ดห้า
เตรียมตัวให้พร้อม
ครับ อ่ะ ศูนย์จุดห้า ตั้งลบดึงลงมา
ผมว่าน่ากลัวพอคนกับผีนะแล้วมันตรงกับตัวเรา
อ่ะ ทีนี้ขอหาตารางนะครับ
ก็ทักมาเหมือนกันว่า
หนึ่งจุดเจ็ดห้า
ที่คุณดูหนังถูกหลอกผมก็เลยกรอะไรครับคือผมพยายามเอากร
หนึ่งจุดเจ็ด อ่ะ อยู่ตรงนี้นะครับ
ทำแบบกรปกติ
หนึ่งจุดเจ็ด อยู่ตรงเขียวๆเนี่ยนะ แล้วก็ห้า
อย่างนั้นหรือเปล่า
ห้า ก็คือจุดศูนย์ห้าตรงเนี้ยนะ แล้วก็ลากมาตัดกันที่ตัวนี้
คือเหตุการณ์หลังจากนั้น
ศูนย์จุดสี่ห้าเก้าเก้า
จนวันหนึ่งผมพาคุณพ่อคุณแม่มาครั้งที่สอง
นะครับ ตรงนี้เราก็กดเครื่องคิดเลขธรรมดา ศูนย์จุดห้า ลบ ศูนย์จุดสี่ห้าเก้าเก้า ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง ก็เป็นคำตอบข้อนี้
คือเป็นกลอนจีนนะ